สะพรึง ส่องลุคแรกอุ้มทวีพรพร้อมชิงมงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล ออกเดินทางไปชิงมงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงบ่ายวันที่ วันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมาสำหรับอุ้มทวีพรพริ้งจำรัดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ตัวแทนประเทศไทย การประกวดในครั้งนี้จัดขึ้นที่ประเทศเวียดนาม มีสาวงามมิสแกรนด์กว่า หกสิบ ประเทศ ทั่วโลกเข้าร่วมการประกวดโดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ ล่าสุด วันที่ สี่ ตุลาคม อุ้มได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองอวดลุคแรก ในชุดราตรีสีชมพูวิบวับ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า Morning from Vietnam ท่ามกลางคอมเมนต์มากมายจากแฟนคลับชาวไทยที่ชื่นชมในความสวยว่า เอาอีกกกอขอฉ่ำแบบนี้ทุกวันเลย สวยอ้า สวยมากค่ะ เชียร์เชียร์เชียร์ อันนี้โคตรสวย สวยมากพี่อุ้ม